สวัสดีครับอยู่กับผม JL Gamer เราอยู่กับเกมซอมบี้นี่ครับไอ้มาจะอ่านกับซอมบี้เขาไปเกมที่ก็จะใช้ระบบมาจากอนิเมะมั้งสู้กับพวกมันจริงไม่รู้จริงว่ามันมาจากไหน เดี๋ยวนะ แต่ว่าก่อนที่จะไปเล่นเกมพี่ขอพูดสำหรับว่าพูดระบบนี้มีอะไรบ้างโอเค เราจะมาเริ่มกันนะครับระบบแรกของเราคือจะเป็นการอาวุธ สุ่มของได้อาวุธพี่ใช้คือกลมและซอมบี้อย่างเท่เลยวะ นี่แบบอัพนี่มันจะมีแบบนี่มา มันจะมีห้าสี เดี๋ยวผมนะว่าสีที่ดีสุดคือสีนี้ ธรรมดากันนี้แรงกว่ามากอะ รุนเท่ไหนก็ดีแหละ แล้วไปคือการใช้พลังพิเศษ พลังพิเศษก็คือสามารถใช้ ความสามารถที่พี่ใช้คือ เพิ่มความเร็วในการโจมตีขึ้นอย่างชั่วคราว54 เซนระดับสีระดับอำนาจ แต่ว่าสีส้มยังไม่มานะครับมันยังไม่มา จริงอยากได้มากนะอุ้ยแวนพายโคตรได้ว่ะ แล้วก็ไว้ระบบคือการสินค้า ของที่มันจะ การต่อสู้ของซอมบี้ นี่คืออย่างนะครับแล้วก็ quest แล้วก็สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงไม่ค่อยบอกมาจากไหนนะครับแล้วก็พื้นที่ที่จะไปได้ แล้วก็ อะไรสักอย่างที่ไม่รู้นะ สินค้าก็นี่แหละครับ นี่อะไรซื้อหมดนะครับซื้อนี่ได้ไอ้พวกกับเขากับอยู่กับสัตว์นะครับ ถ้าจะได้สัตว์มาก็ที่ซื้อนะพี่ซื้อเป็นสัตว์เนี่ย ราคา30 หมื่น 30,000นะครับ ที่ได้จระเข้มาใช้ตัวจริงสัตว์ไม่ประโยชน์มากเพราะสัตว์จะไว้เก็บให้เราเว้ยจริงมันมีเร็วมากนะแล้วก็ skin ของระบบแล้วก็เป็นอะไรวะ อ๋อนี่ครับ skin ตัวเนี่ย ที่แบบแผน มีแบบการเร็วขึ้น damage เร็วขึ้นที่อังฟรีขึ้นกับไม้แหละครับแล้วก็ถ้าเอ็นอิโมจิ แล้ว game pass แล้วก็ผมพูดท้าที่ลืมมาพูดป่ะ มีสองอันที่จะพูดคือนี่เขาสเลนี่จะเป็นฉายาครับฉายา พี่ก็คือนรก ชายเทพพนม แล้วไปคุณสมบัติ แล้วใช้มณีจะได้มาจากการต่อสู้กับซอมบี้มันจะด่าครับ เยอะครับผมขอหน่อยสิ เดี๋ยวลืมไปดูเราของใช้ สามเป็นอะไรวะ เป็น งำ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  โอเค โอ้โหไม่อ่านกันเลยเอ้ยอะไรชื่อเหมือนกันนะ เป็นเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้น2% ก็ดีมากนะ นั่นเถอะก็ดีแหละแล้วเราอย่าเสียเวลาเราเล่นกันเถอะทุกคน พี่จะเล่นหมวดธรรมดานะครับหมวดธรรมดา โอเคแล้วกันเถอะ ธรรมดาหมวดก็ธรรมดาแหละ อันนี้พี่เล่นสายเดี่ยวนะครับผมโซโล่เดียว ไม่ไปผมไม่กันผมโซโล่คนเดียวครับ มาแล้วครับนี่เข้ามาแล้ว เนี่ยแบบ เท่เนี่ยก็ที่ผมสุดได้มาเนี่ย เขาเท่อันนี้จะไม่เปลี่ยนระบุนะครับอันนี้จะไม่เปลี่ยนระบุอันนี้จะเป็นหมุนกล้องอันนี้จะเป็นพุ่งอันนี้ก็คือใช้พลังพิเศษด้วย ไอ้เริ่มมาเริ่มเลยครับมาเริ่มทัน แกแรกคืออะไร คนรั่วๆเนี่ย เฮ้ย จ้าจ้าช่วยช่วย เฮ้ยจ้า โจรคู่ ยา นี่ก็แรงแล้วพอแรงอยู่ มาพิเศษเพิ่มความเร็วมากขึ้น อุ้ยอันนี้ดีเนี่ย เร็วขึ้นมาเนี่ย อุ้ย อุ้ยตัวพี่อะไรบ้างเนี่ย ผมลืมบอกว่าพวกซอมบี้จะมันในดับขั้นด่านจะไม่เหมือนกันนะเว้ย แล้วเขาได้ปรับว่าเขาได้ปรับใหม่ว่าบอสจะไม่เหมือนกันด้วย พันด่านนะด่านไม่เหมือนกัน รีบไปก่อนคน ไปกันเฮ้ย skill 3มาแล้วเหรออ๋อ คำราม อันได้อุ้ยถือว่าดีนะเฮ้ย อันติมาแล้ว มาคืออะไร อะไรอะ แรงขึ้นแล้ว อุ้ยอหย่างว่าไม่เข้าใจดีมากจระเข้อันหน่อย โอ้ดีกว่า เฮ้ย skill พิเศษมาใหม่มากนะมันมาไวเกินอ่ะแต่โคตรดีนะมาใหม่นี่ชอบดีกว่า ทำไมนี่ทำไมทำไมทำไมนี่ นี่ทำไมนี่ฉีกไปแล้ว มา มาแล้วมาแล้วครับนี่สปีโอใหม่ครับสปีโอระเบิด ไม่ใช่โอใหม่แหละ แต่ผมมาถึงคนดูคนใหม่ครับที่ไม่เคยเล่นเกมนี้จริงก็บอกดีกว่าว่ามันตัวอะไรสปีอันนี้สปีอีไกนะครับสปีเชฟอ่ะอีไกอยู่สปีระเบิดคือล็อกใกล้ไม่ได้ล็อกใกล้ไม่ได้ จะเป็นคน เอาเลย ก็พี่ถ้าดูด่าน 1-3มันจะโผล่แต่ก็ไม่ได้หัวมาก แต่ยกเว้นผมยกเว้นน่าจะด่านแบบ ยากหรือฝันร้ายนะแรงมากเอาจริงโคตรแรงนะ แรงนะเว้ยแต่ว่าก็ มันก็จริงๆมันก็ง่ายไปไหม อย่างว่าง่ายไปนะ โอเคโอเคโอเคมีออลุกขึ้นอ๋อเสร็จแล้ว มา ทำพิเศษฟันเร็วขึ้นฟันเร็วขึ้นฟันเร็วขึ้น โอ้ยระเบิดโอ้ยโอ้ย นี่ครับที่เอาใหม่สบี้นี่ก็มันก็น่ารำคาญครับสบี้ บี้ลิสบี้ปล่อยพี่เฉยครับ เพราะให้น่ารำคาญเฉยมันไม่ยิงไกลแค่เข้ามาใกล้วัวใส่หน้าเราเฉย ฮาลามา อ่า เอ้ย แล้วอ๋อทุกคน เช้าเช้าเช้า โอเคโอเคโอเค เอาขึ้นแล้วก็ สับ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  สับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สับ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  แต่มันปิดได้สับสับสับฮ่าฮ่า ออกเลยออกเลย หมดตี้ โอเคไปออกออกเลย แต่แล้วไม่รู้ว่าเอ้ยนี่มันมีที่ดูเหรอก็ไม่น้ำราคานะ โอเคที่มีธรรมดาแล้วก็ตัวปกติเฉย จังหวะจังหวะไอ้คนสักเถอะ จังหวะจังหวะจังหวะนี่จังหวะนี่จังหวะนี่ ก็ นี่ตายไปเลย ออกเลย อุ้ยโอเคสองตัวสองตัวไว้คิวคิวคิว อ๋อคือโอเคตัวแค่แกะง่ายเด้อ ไปไปชับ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 เฮ้ย ชับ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  ชับชับ ชับนี่ทีไปอะเลย เอาเยอะเลยอะ อุ้ยเยอะจังวะ ถึงบี้จะเบิดมันมาหมดกัน โอเคโอเคโอเคเอาให้ขึ้น เกี้ยวนี่40แรงบอมหนุ่ม เอ้ยชับชับเฮ้ยสันดาน มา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  เวลามามา มามาลงทั้งหมดเลย ครับราม มึงคลังไปผมเอ้ยเออว่ะถ้าผมคลังไปมันจะแข็งแกร่งมากขึ้นว่ะ เพราะอยู่แล้วว่ามันแรงขึ้นทำไม โอเคเอ้ยเห็นไหมวะ เวลาแล้วเวลาพี่ข้างแล้ว ชับชับชับ ชับชับชับนี่ อันนี้นี่ด่านท้ายแล้วครับด่านท้ายแล้วอุ้ยแหละมากนะ จิตแหละมากเลย ไอ้ยังไหวน้องพี่ยังไหวอยู่ ชับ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 นี่ แล้วมันจะมีสวีเอาใหม่ครับเอาใหม่ไม่ใช่เอาใหม่ละไอ้ตัว นี่คือสวีที่มันไทยครับ นี่คือผมให้คะแนนว่ามันน่ารำคาญผมคะแนนอะไรว่ามันน่ารำคาญเพราะมันชอบบินเว้ย คือถ้าเราเอบีไปอีกอันใช่ไหมเออนี่เอไปมันจะอีกอันเว้ยสเกลมันใช้ได้อยู่ ก็เนี่ยนี่เขาน่ารำคาญของมัน โอเคมากันคลามว้าย เยอะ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  เยอะ เยอะ เยอะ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 ตัวพังตัวพัง โอ้ยเยอะเยอะ อืมอืมอืม อืมอืม ไปแล้วไปต่อเลย นี่ไปไอ้ครับรู้จะบินก็จริง แต่มันก็โดนเหมือนก็โดน damage เหมือนเดิมนะครับ เฮ้ย เอาแค่เกมแบบอื่นให้มันดีขึ้นหน่อย ไม่ใช่ว่าไอ้ที่เกมแบบเดิม แต่มันก็เดิมแหละมันก็เกมเดิมไม่ใช่เหรอ แต่นี่มันแบบใหม่ใช่ไหมก็ ฆ่าตัวนึง มานี่คือด่านนะบอลแล้วแต่ว่าบอลยังไม่มานั้นจริง ลูกมันจะมาครับ สวีมันจะมาเยอะมากขึ้นเลย เอ๋ก็ยังเชียวน้องพี่ยังไหวอยู่แล้วพี่ไม่กลัวง่ายแหละ ฟันฟันฟัน ฟัง ควร มันยังเชียร์ครับถ้าเป็นมือใหม่ถึงไม่พองสู้สบายครับมันง่ายละ ไม่ใช่หมอฝันร้ายนะ นี่ขอพูดมาผมก็อันเจอเล็กหน่อยเพราะมันก็ดูยากขึ้นแหละ ถ้าพี่มาลุมได้อะ นี่เนี่ย ไม่ได้กินบอสกำลังจะมาแล้ว อ๋อบอกมันมีซอมบี้นี่นั่นราคามากกว่าเป็นไพ่คือไอ้อีกไกลแต่มันเป็นซอมบี้ถือบะเว้ย นั่นราคาคือมันก็หนีครับง่ายๆมันก็หนีแหละ ก็สู้ง่ายแหละ มันแค่นั้นราคาเจอแล้วตัวนึงมาอยู่เลย เอาอีกที โอ้เยอะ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  ว่าไหนจะมาเนี่ยเฮ้ย ทำไมตายละ นี่นะนี่นะ เฮ้ยบอสมาแล้วบอสมาแล้วครับบอสมาแล้วเอ้ย โดนโดนเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาผิดเรื่องผิดเรื่องเอาเหมือนนะมันเหมือนนะเว้ย มาแล้ว คิดทุกอย่างเลย นี่สกิลที่หลัง แล้วอีกด้วยเฮ้ยไม่ไหวแล้ว เชื่อที่มันกำเริบว่ะเฮ้ยหมดพลัง ว้า เย้ชนะแล้วถ้าเราฆ่าซอมบี้ได้จะได้ของมาก็คือ ของอะไรวะ มันนีแล้วก็ตังค์เยอะๆแล้วก็จะได้ ของที่อะไรวะมันเป็นดอก เชอรี่เว้ย ดอกเชอรี่แล้วก็สิ่งนี้ด้วย แล้วนี่ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว โอ้ยหมดใช่ไหม หมดเนี่ยจะเปิดพังละ อ๋อหมดแล้ว โอเคก็ปล่อยซีเก็บให้หน่อยละโอเคมาเลย เดี๋ยวขึ้นบินมารับฉันหน่อย แล้วก่อนจะไปก็ แอคสักหน่อยนะครับแอคสักหน่อยเฮ้ย เฮ้ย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  โอเคไปเถอะทุกคน นี่ครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเฮ้ยคือทุกคนมันยังไม่จบนะครับยังไม่จบผมขอไปดูของสักหน่อย นี่มาดูของมานะครับนี่มาแล้วนี่ได้ของมานะครับนี่ดูของเลย มานี่แล้วก็อ่างเยอะขึ้นนั่นนี่ด้วย มองไม่สุดนะครับแล้วก็นี่ ไปเถอะ โอ้ยของกากมากเดินจะได้แวมไพร์มันเจ๋งนะเว้ยเท่นะแวมไพร์อ่ะ โอ้โหนะขอน้องดีนิดนึงนะ โอ้โหหมดแล้วดูดีเหรอครับอันนี้เป็นอขอนะครับอขอเท่มากเลยเอาไปนี่ก่อนดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ ให้ความแรงด้วยและการป้องกันแก่สมาชิกทุกคนโอ้โหแย่มากพี่ คือผมเป็นคนไม่ชอบเล่นในทีมไปก็ไม่ง่ายคือ คนที่ไม่อยากเล่นกันทีมอะไรเล่นคนเดียวอร่อยแหละร้อยครับงั้นฉันจะก็เก็บไว้ดีกว่า คุยกันเสร็จแล้วก่อนนะ นี่ก่อนจะไปก็เพิ่งขอไป นี่นะสิโอเค คุณลุงสมบัติก็หนึ่งนะโอเคขอแร่ๆด้วยกันนะขอไปแร่ๆเลย โอ้โห โอ้โหเหมือนกันเลยเป๊ะๆเลยครับเบอร์เป๊ะๆเลยแล้วก็คลิปนี้ก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ขอแค่1ไลค์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งด้วยคลิปหน้า ผมนั่นทันออกเลยครับ คลิปหน้าก็เจอกันนะครับ